สวัสดีครับวันนี้ที่ร้านเบลล่านะครับ ก็วันนี้เราพามาดูรถ Triumph T ร้อยนะ เป็นแต่งเป็น step แรกนะ ผมว่าจัดส่งออกมาได้สวยครับ แล้วก็ไม่ได้เน้นของแบรนด์อะไรมากมาย แต่ว่าออกมาแล้วดูดี อันนี้นะ เริ่มจากไฟเลี้ยวก่อน อันนี้บางส่วนลูกค้าก็ติดมาเองนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวนะ เป็นทรง Rizoma นะครับ ทรงกระสุน ถ้าลูกค้าอยากได้ก็ที่ร้านก็มีขายนะครับ บังโคลนสั้น อันนี้งานไทยนะครับ แล้วก็มีกันแข้งท่อนะครับ อันนี้ท่อของ Hercules นะ ก็อันนี้งานไทยเหมือนกันออกมาเป็นเหมือนทรงซานนะครับ อันนี้ลูกค้าติดตั้งมาจากร้านเอ่อที่ Exhaust นะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนที่ร้านเราก็มีโซ่สเตอร์ครับ เป็นโซ่ของ อี เค นะครับ อี เค เนี่ยดำหมุดทองด้านในก็จะเป็นสีทองด้วยนะ แล้วก็สเตอร์ของ Sunstar ครับ อันนี้ราคา พันห้าร้อย บาทนะครับผม โช้ค sub tank ครับ อันนี้ ที อาร์ หกสองสี่ ครับ ตัวเดิมขายดีเอ่อราคาตอนนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะ แต่เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวมีปรับขึ้นนะครับ อันนี้เอ่อตัวไทสั้น อันนี้เป็นน่าจะเป็นของร้านปูไซเคิลนะครับ ก็คือว่าเป็นเอาไฟทรงอนาล็อกมาแปะไว้กับท้ายสั้นนะครับ แล้วก็เอาไฟเลี้ยวยึดไว้ด้านหลังนี้นะ ครับผม ก็ออกมาดูดีครับ อ๋อ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนกรองด้วยนะ เอ่อ กรองอากาศของ เค เอ็น เอ็น ครับผม โอเคครับ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผม